สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราช่อง Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง blackkklansman เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริง เกี่ยวกับสังคมการเหยียดสีผิว โดยตัวเอกของเรื่องเป็นตำรวจสีผิวที่เข้าไปเป็นสายสืบในกลุ่มคูคักแคน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเรามาฟังกันค่ะ เริ่มเรื่องมีผู้ประกาศข่าวกำลังพูดเหยียดผิวคนดำว่าเป็นกลุ่มอันตรายที่อยู่ภายใต้การปกครองของพวกยิวสกปรก คนพวกนี้ฆ่าข่มขืนสาวอเมริกันผิวขาวบริสุทธิ์ ปีศาจร้ายผิวดำที่ต้องการความเท่าเทียม มันคือการสมคบคิดของพวกยิวนานาชาติ วิถีชีวิตของคนอเมริกันนั้นยิ่งใหญ่ พวกเราไม่ต้องการพวกนิโกรหรือคนยิว ฉากตัดมาที่พี่ฟู เขาชื่อรอน พี่แกมาสมัครเป็นตำรวจที่โคโลราโดสปริง เขาก็มาสัมภาษณ์งาน เจ้าหน้าที่ผิวดำก็พูดว่า นายเป็นคนหัวสมัยใหม่ที่หาได้ยาก และถามต่อว่า นายจะเป็นยังไงถ้าถูกเรียกว่านิโกร พี่ฟูก็ถามว่า มันจะเกิดขึ้นจริงเหรอครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ผมก็พร้อมที่จะเฉย เจ้าหน้าที่ผิวดำก็บอกว่า นายคือคนที่จะมาเปิดโลกใหม่ และสารวัตรก็พูดว่า นายจะต้องแบกรับเรื่องนี้ แต่พี่ฟูก็ตกลงโอเค เพราะพี่แกอยากเป็นตำรวจมากๆ ตำแหน่งที่พี่ฟูได้ทำก็คือห้องประวัติ เวลามีคนมาขอประวัติ พวกเขาจะชอบเรียกคนดำว่าไอ้คางคก ทำให้พี่ฟูไม่พอใจ เลยเดินไปบอกหัวหน้าว่า เขาอยากเป็นสายสืบนอกเครื่องแบบ หน่วยงานไหนก็ได้ สารวัตรก็บอกว่า นายเป็นตำรวจใหม่ ห้องประวัติเป็นที่ที่เหมาะให้เด็กใหม่เริ่มงานแล้ว แล้วเขาก็ต้องกลับมาทำงานที่ห้องประวัติ พอกลับมาเขาก็เจอกับเจ้าหน้าที่ที่เรียกหาประวัติไอ้คางคก พี่ฟูเลยบอกว่าที่นี่ไม่มีคางคก มีแต่มนุษย์ พวกเขาก็ทำท่ายียวนกวนบาทากันทั้งคู่ พี่ฟูนี่โมโหสุดๆ จนต้องชกลม ในตอนเช้ามีโทรศัพท์กริ้งมาหาพี่ฟูที่บ้าน หัวหน้าโทรมาบอกให้เขาไปที่แผนกยาเสพติดตอนเที่ยงตรง เพราะเขามีงานใหม่ให้ทำ พี่ฟูวิ่งมาถึงแผนกยาเสพติด แต่ดันมาสายก็เลยโดนเหน็บแนมเบาๆ พี่ฟูถูกส่งไปแฝงตัวเข้าร่วมกลุ่มคนผิวดำที่จะมีการปราศัยในคืนนี้ เพราะผู้นำของกลุ่มคือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มแบล็คแพนเตอร์ที่รัฐบาลคิดว่าเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติอย่างร้ายแรง พี่ฟูก็ทำการติดเครื่องดักฟัง นี่คือทีมของเขาค่ะ คนผมยาวชื่อฟริป เราจะเรียกเขาว่าพี่โยง ส่วนคุณลุงคนนี้คือจิมมี่ เขามาถึงที่งาน และเดินเข้าไปหาสาวแว่นคนหนึ่งเพื่อสอบถามข้อมูลกับเธอ เธอเป็นประธานกลุ่มสหภาพนักศึกษาผิวดำ ในงานสาวแว่นพูดกล่าวเปิดงาน เชิญให้ผู้นำขึ้นมาพูด เขาคือควาแมทูเร เขาพูดเกี่ยวกับความเป็นตัวตนของคนผิวดำ ความไม่เท่าเทียมเพียงเพราะพวกเขาผิวดำ เขาพูดถึงการรวมตัว ความสามัคคีเพื่อต่อสู้กับการเหยียดเชื้อชาติ ตอนนี้คนผิวดำถูกยิงตายเหมือนหมาข้างถนน และพูดถึงความไม่ยุติธรรมของสงครามในเวียดนาม ที่บังคับให้คนผิวดำไปรบ พวกเขาจะไม่ทนการกดขี่อีกแล้ว เขาบอกให้ทุกคนทำเพื่อตัวเอง ความรักของคนผิวดำมีอยู่ทุกที่ ทูเรพูดปลุกใจทุกคน ในระหว่างที่ปราศัย พี่ฟูก็คอยสังเกตสีหน้าท่าทางของแต่ละคน ซึ่งพวกเขาตั้งใจฟังมากๆ ดูสงบ มีสีหน้าที่ไม่ได้ดูเกลียดชัง โกรธแค้นหรือมีอันตรายใดๆ หลังปราศัยจบ พี่ฟูก็เข้าไปคุยกับทูเร เขาบอกให้เตรียมตัวไว้เลย เพราะการปฏิวัติกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว หยิบปืนและหาอาวุธไว้ได้เลย จากนั้นพี่ฟูก็ชวนสาวแว่นไปดื่มคืนนี้ แต่เธอขอไปส่งทูเรก่อนแล้วจะตามไป ที่บาร์ พอสาวแว่นมาถึงเธอก็เล่าให้พี่ฟูฟังว่า เธอโดนตำรวจเรียกโดยไม่มีเหตุผล เขาค้นตัวและลวนลามเธอ แล้วก็พูดจาดูถูกพวกเขา พี่ฟูก็ถามว่าเธอเห็นชื่อเขาไหม สาวแว่นบอกว่าเธอไม่เห็น จากนั้นพี่ฟูเลยชวนเธอออกไปเต้นแก้เครียด วันรุ่งขึ้น ทีมของพี่ฟูมารายงานให้หัวหน้าฟัง พี่ฟูบอกว่าพวกเขาก็ดูตั้งใจฟังและดูสงบ พวกเขาดูไม่มีท่าทีที่จะก่อเหตุร้ายรุนแรง แต่หัวหน้าก็บอกว่าเขาปลุกระดมคนผิวดำให้ก่อสงครามเชื้อชาติ และยังบอกให้ทุกคนเตรียมอาวุธและฆ่าตำรวจ พี่ฟูเลยบอกว่ามันเป็นเพียงวาทศิลป์ของเขา ซึ่งทุกคนในทีมก็เห็นด้วยกับพี่ฟู แต่หัวหน้าก็ยังเชื่อว่าพวกนี้เป็นอันตรายอยู่ดี คุยเสร็จ หัวหน้าก็ส่งพี่ฟูไปทำงานที่แผนกข่าวกรอง ที่แผนกข่าวกรอง ในระหว่างที่พี่ฟูกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์หาข่าว พี่แกก็บังเอิญอ่านเจอชื่อครูคลักแคน ซึ่งไม่มีข้อมูลอะไรเลยนอกจากเบอร์ติดต่อ พี่ฟูเลยจัดการโทรไป และเขาก็ได้คุยกับวอเตอร์ หัวหน้าสาขาองค์กรคูคลักแคน วอเตอร์ถามเรื่องราวของพี่ฟูว่าเป็นมายังไงถึงสนใจองค์กรนี้ พี่ฟูเลยแนะนำตัวว่าเขาชื่อรอนสตอลเวิร์ด และพูดไปว่าเขาเกลียดนิโกและพวกยิว ตำรวจในห้องนี้หันมามองกันหมดเลยค่ะ มึงก็คนดำไม่ใช่เหรอ แล้วเขาก็เล่าต่อว่า มีพวกนิโกเข้ามาจีบน้องสาวของเขา มันเอามือสกปรกมาจับเรือนร่างที่ขาวบริสุทธิ์ของเธอ มันทำให้เขาอยากจะอ้วก วอเตอร์เลยบอกว่าคุณคือคนที่เรากำลังตามหา และเขาก็นัดเจอกันในคืนวันศุกร์ หลังจากวางสาย พี่โยงก็มาถามพี่ฟูว่า เมื่อกี้นายใช้ชื่อจริงใช่ไหม พี่ฟูก็เอ้า กูลืม สวยนะกู คนในห้องนี้ขำกันใหญ่เลยค่ะ พี่ฟูมารายงานเรื่องกลุ่มครูคลักแคนให้หัวหน้าฟัง และขอให้หาคนผิวขาวให้หนึ่งคน พี่ฟูจะเป็นรอนผิวดำที่คุยโทรศัพท์ เพราะพี่แกสามารถพูดสำเนียงคนขาวได้ พูดสำเนียงนิโกรก็ได้ ส่วนรอนผิวขาวก็ให้ไปคุยต่อหน้า แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มคูคลักแคน มันเป็นการรวมพลังของรอนสตอลเวิร์ด แล้วหัวหน้าก็บอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคนของฉัน จะไม่มีรอนสตอลเวิร์ดสองคน จะไม่มีเลย แล้วพวกเขาก็ตกลงให้พี่โยงสวมรอยเป็นรอนผิวขาว พวกเขาก็มาคุยกัน เขาให้พี่โยงฝึกพูดแบบรอน และเข้าไปตีสนิทพวกคูคลักแคนให้ได้ ลุงจิมมี่ก็บอกให้พี่โยงเอาสร้อยคอยิวออกด้วย พี่โยงก็บอกว่ามันคือสร้อยแห่งดาราเดวิดต่างหาก พี่ฟูก็ตกใจว่านี่นายเป็นยิวเหรอเนี่ย คืนนี้พี่โยงก็มาเจอกับตัวแทนกลุ่มคูคลักแคน เราจะเรียกกลุ่มนี้สั้นๆว่ากลุ่ม เค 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 แล้วกันนะคะ คนนี้คือเฟลิกซ์ พวกเขาขึ้นรถเฟลิกไป พี่ฟูขับรถตามมา แต่ดันขับใกล้เกินไป เฟลิกจึงเห็นว่าเป็นรถคนดำ เขาเลยให้พี่โยงหยิบปืนในรถมาเตรียมยิง แต่พี่ฟูได้ยิน เพราะเขาติดเครื่องดักฟังไว้ที่ตัวพี่โยง พี่แกเลยไม่เลี้ยวรถตามไป พี่โยงมาถึงจุดนัดพบของกลุ่ม เค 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 พวกเขาก็แนะนำตัวกัน เฮอ้วนขี้โม้นี่ก็โม้ไม่หยุด วอเตอร์ดูจะชอบพี่โยงมากๆ ส่วนเฟลิกนี่ก็ขี้สงสัยสุดๆ และถามว่านี่นายปลอมตัวมาหรือไง วอเตอร์ให้ใบสมัครสมาชิกรายปีกับพี่โยงมา เฟลิกแม่งก็ยังขี้สงสัย ถามไปว่านายไม่ใช่พวกยิวที่ฆ่าพระคริสต์ใช่ไหม พี่โยงก็ตอบว่าฉันไม่ใช่พวกยิวสกปรก แต่มึงเป็นยิวนะพี่โยง ไอ้อ้วนขี้โม้ก็บอกเขากินเหมือนกับเหล้ายิวเลย ตายห่าพี่โยงกูโดนลุม แต่วอเตอร์ก็บอกให้เลิกกวนเขาได้แล้ว และพาพี่โยงไปเลี้ยงเหล้า หลังจากพี่โย่งกลับมา พวกเขาก็ไปรายงานหัวหน้า หัวหน้าก็บอกให้สืบต่อไป ฉากตัดมาที่พี่ฟูมาออกเดทกับสาวแว่น พวกเขาคุยกันถึงเรื่องการปลดแอกของคนดำ เธอบอกว่าเธอไม่ชอบพวกหมู พวกหมูก็คือตำรวจที่กลุ่มนี้ใช้เรียกค่ะ เธอถามพี่ฟูว่าเป็นหมูหรือเปล่า พี่ฟูก็โกหกว่าเขาทำงานก่อสร้าง เขาบอกเธอว่าตำรวจไม่ได้เหยียดผิวทุกคนหรอกนะ แล้วเขาก็ให้สร้อยเธอเป็นของขวัญ วอเตอร์โทรมาหารอน พอพี่ฟูรับสาย วอเตอร์ก็สงสัยว่าทำไมเสียงดูแปลกๆไม่เหมือนตัวจริง พี่ฟูเลยบอกว่าเขาไม่ค่อยสบาย <coughs> วอเตอร์โทรมานัดเจอรอนที่บ้านเฟลิกวันเสาร์ ตัดมาที่พี่ฟูกำลังเดินคุยอยู่กับจ่า จ่าก็เล่าเรื่องเดวิดดุก เขาคือผู้อำนวยการแห่งชาติของกลุ่ม เค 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 ตอนนี้เขากำลังจะลงเล่นการเมืองเพื่อใช้เผยแพร่ความเกลียดชัง พี่ฟูก็บอกว่าคนอเมริกาไม่มีทางเลือกดุกเป็นประธานาธิบดีแน่นอน จ่าก็บอกว่านายนี่เป็นคนดำที่ไร้เดียงสามาก ทำไมนายไม่ตื่นสักที แล้วฉากก็ตัดมาที่พี่ฟูมาแอบซุ่มอยู่หน้าบ้านเฟลิกซ์ พี่โยงเข้ามาคุยกับสมาชิกคนอื่นๆของกลุ่ม เค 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 เฟลิกซ์มันก็ขี้สงสัยอีกแล้วเลยเรียกพี่โยงเข้าไปคุยส่วนตัว เขาให้พี่โยงมาเข้าเครื่องจับเท็จ เพราะสงสัยว่าเป็นคนยิวหรือเปล่า พี่โยงก็ปฏิเสธไป เฟลิกซ์ก็ยังไม่เชื่อและขอดูไอ้จอน พอพี่ฟูได้ยินก็รีบวิ่งไปปาหินใส่กระจกห้องครัว เมียเฟลิกซ์ตะโกนบอกว่ามีคนผิวดำอยู่สวนหลังบ้านเรา ทุกคนในบ้านก็รีบวิ่งมาดู แต่พี่ฟูก็ขับรถหนีไปอย่างเร็ว เฟลิกซ์ถือปืนมายิง พี่โยงรีบแย่งปืนมายิงใส่รถพี่ฟูโป้ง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  แต่ไม่โดนสักนัด พอยิงเสร็จพี่โยงก็หันไปถามเฟลิกซ์ว่ายังสงสัยกูอีกไหม ตัดมาที่พี่ฟูและพี่โยง เขามารายงานจ่า จ่าก็ถามว่าเครื่องจับเท็จเหรอ ยิงปืนด้วย นี่นายอำฉันเหรอ จะให้ฉันรายงานกับหัวหน้าได้ไง ฉันจะไม่รายงานสารวัตร หลังจากนั้นพี่ฟูกับพี่โยงก็เข้ามาคุยกันที่ห้องเอกสาร พี่โยงบอกว่าเขาไม่อยากเสี่ยงทำงานนี้แล้ว เพราะเขาเกือบตาย พี่ฟูก็บอกว่านายคือผู้ถูกเลือก นายต้องทำต่อ ฉันจะไปเอาบัตรสมาชิกมาให้ เพื่อไปงานเผากางเขน พี่ฟูโทรไปที่สำนักงานของกลุ่ม เค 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 เพื่อทวงบัตรสมาชิกที่ยังไม่ได้ คนที่รับสายก็คือดุ๊ก ผู้อำนวยการใหญ่ พี่ฟูเลยปากหวานชมดุ๊ก ดุ๊กก็เลยจะส่งบัตรสมาชิกให้วันนี้เลย พี่โยงมายิงปืนกับกลุ่ม เค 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 เขาก็เห็นชายสองคนที่น่าสงสัย เขาจึงหลอกถามวอเตอร์ แต่วอเตอร์บอกว่ามันเป็นความลับ จากนั้นพี่โยงก็โชว์ skill การยิงปืนที่แม่นสุดๆ ต่างจากตอนยิงรถพี่ฟูมากๆ หลังจากที่กลุ่ม เค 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 ไปแล้ว พี่ฟูก็เดินมาเก็บหลักฐาน เขาก็เห็นเป้าที่พวกนั้นซ้อมยิง มันเป็นรูปคนผิวดำ พี่ฟูออกมาเดทกับสาวแว่น พวกเขาเริ่มสนิทกันมากขึ้น เขาพาเธอกลับไปที่ห้องของเขา ตอนนั้นเฟลิกซ์ก็มาเคาะประตูห้องที่คิดว่าเป็นบ้านของพี่โยง แต่พอเปิดประตูมาก็ดันเจอกับพี่ฟู เขาเลยบอกว่าเขามาผิดบ้าน แล้วฉากก็ตัดมาที่กลุ่ม เค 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 เฟลิกซ์ก็ถามพี่โยงว่าบ้านนายอยู่ไหน ฉันไปบ้านนายแต่เจอกับพวกนิโกร พี่โยงก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น และบอกที่อยู่จริงของเขาไป ที่สำนักงานตำรวจ พี่โยงพี่ฟูคุยกันถึงเรื่องชายลึกลับสองคนในกลุ่ม เค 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 ซึ่งเคยเป็นอดีตทหาร พวกเขาต้องสืบให้รู้ว่าเป็นใคร พี่ฟูก็ยื่นบัตรสมาชิกให้กับพี่โยง พี่ฟูบอกว่าเราคือพี่น้องสตอเวิร์ด พี่โยงก็เล่าว่าเขาไม่ชอบที่ไอ้โรคจิตเฟลิกซ์มาจ้องหน้าเขา เพราะคอยสงสัยว่าเขาเป็นยิว ใช่ ฉันเป็นยิว แต่ฉันไม่ได้โตมาแบบยิว เป็นแค่เด็กขาวคนหนึ่ง แต่ตอนนี้ฉันต้องมาปฏิเสธและตะโกนมันออกมาดังๆ พี่โยงก็ยื่นบัตรคืนพี่ฟูแล้วเดินออกไป ตัดมาที่กลุ่มนักศึกษา ตอนนี้พวกเขาเป็นเป้าของกลุ่ม เค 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 แล้ว พี่ฟูก็บอกให้พวกเขาระวังตัวกันไว้ กลุ่ม เค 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 กำลังจะเตรียมการเผาไม้กางเขน แต่พี่ฟูก็ได้ให้รถตำรวจขับผ่านรอบๆ จนกลุ่ม เค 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 ไม่กล้าเผา และประกาศยกเลิกงานไป เช้าวันต่อมาที่บ้านของสาวแว่น เฟลิกซ์มาแอบซุ่มดูและสะกดรอยตามเธอ ที่สำนักงานตำรวจ พี่ฟูกำลังคุยโทรศัพท์กับดุ๊กอย่างถูกคอ เรื่องการเหยียดคนดำ และดุ๊กก็บอกว่าเขาจะมาที่โคโลราโดสปริง ฉากตัดมาที่วอเตอร์ โทรมาขอให้รอนเป็นหัวหน้ากลุ่ม เค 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 ที่สาขาโคโลราโด แต่พี่ฟูก็ปฏิเสธไป และบอกว่าพ่อของเขาไม่สบาย เขาต้องดูแลพ่อ วอเตอร์ก็บอกให้เขาลองคิดดู ตัดมาที่กลุ่ม เค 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 วอเตอร์ก็พูดเรื่องที่ให้พี่โยงเป็นหัวหน้ากลุ่มอีกรอบ พี่โยงก็ปฏิเสธและบอกว่าพ่อเขาป่วย ต้องดูแลพ่อ แต่เขาโป๊ะดันบอกผิดที่ ดีที่เขาแก้ตัวได้ทัน พี่ฟูกำลังคุยโทรศัพท์กับดุก ดุกก็บอกว่าเขาแยกสำเนียงของคนดำออก พอฟังจากอักขระบางตัว ส่วนนายฉันฟังออกว่านายเป็นคนอเมริกันผิวขาวที่แท้จริง นั่นทำให้พี่ฟูและจ่าหัวเราะก๊ากเลยค่ะ ตัดมาที่บ้านของเฟลิกซ์ เขานัดพี่โยงมาที่บ้าน โดยที่ไม่บอกวอเตอร์ เขาบอกแผนการที่จะก่อสงครามในวันอาทิตย์นี้ที่ดุกจะมา พี่ฟูออกมาหาเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่เขาขอให้สืบเรื่องชายลึกลับสองคน ชายสองคนนั้นเป็นนายทหารระดับสูง และตอนนี้ระเบิดซีโฟก็หายไปหลายลูกจากคลังแสงของพวกเขา พวกกลุ่ม เค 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 และกองทัพสหรัฐเหมือนจะเกี่ยวข้องกัน ซึ่งเรื่องนี้ เอฟ บี ไอ ก็ไม่เข้าไปยุ่ง หลังจากนั้นพี่ฟูก็มาบอกสาวแว่นว่าไม่ให้เธอเข้าร่วมชุมนุม เพราะอาจจะมีการวางระเบิด และสาวแว่นก็รู้ความจริงว่าพี่ฟูเป็นตำรวจ ที่สำนักงานตำรวจ สารวัตรบอกให้พี่ฟูไปเป็นบอดี้การ์ดให้เดวิดดุก พี่ฟูก็บอกว่ามันเสี่ยงเกินไป เพราะเขาอาจจะจำเสียงพี่แกได้ แต่สารวัตรก็บอกว่านายพูดได้สองสำเนียงไม่ใช่หรอ นั้นนายก็พูดสำเนียงนิโกรไปสิ ตัดมาที่พวกเฟลิกซ์ ตอนนี้พวกเขากำลังวางแผนที่จะวางระเบิด เขาให้เมียของเขาเอาระเบิดไปวางไว้แถวที่พวกนักศึกษาชุมนุม เธอดูดีใจมากที่ได้ช่วยสามีของเธอฆ่าพวกนิโกร ที่งานเลี้ยงของกลุ่ม เค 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 พี่ฟูมาเป็นบอดี้การ์ดให้ดุก คนในงานก็ดูจะรังเกียจและเหยียดพี่แกเอามากๆ ฉากก็ตัดมาที่กลุ่มนักศึกษา พวกเขากำลังฟังคนแก่เล่าประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมาตอนปฏิวัติคนผิวดำ ทุกคนต่างตั้งใจฟังและไม่มีท่าทีรุนแรงอะไร ตัดมาที่กลุ่ม เค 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 พวกเขากำลังเข้าพิธีทางศาสนา และดูหนังเกี่ยวกับความรุนแรงที่พวกคนผิวดำทำร้ายคนผิวขาว ทุกคนก็ส่งเสียงเชียร์ให้ฆ่าพวกนิโกซะ พวกเขาดูเกลียดชังคนผิวดำและยิวสุดๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็มาคุยกันในงานเลี้ยง ขณะนั้นมีพี่แว่นอ้วนคนหนึ่งเดินมาบอกเฟลิกว่าเขาเคยเห็นพี่โย่ง เขาบอกว่าพี่โย่งเป็นตำรวจที่เคยจับเขาเข้าคุก และบอกว่าชื่อจริงเขาคือฟลิป เฟลิกก็บอกว่านี่มันชื่อคนยิวชัดๆ หน้าเฟลิกนี่ดูชอบใจสุดๆเลยค่ะที่รู้ความจริง และพวกเขายังรู้อีกว่ารอนตัวจริงก็คือพี่ฟูที่มาเป็นบอดี้การ์ดให้ดุก ระหว่างนั้นพี่ฟูก็เดินถือกล้องโพลารอยด์มาขอดุกถ่ายรูป และใช้พี่โยงถ่ายรูปให้ พี่โยงก็แกล้งทำเป็นแอคและบอกว่าอย่าโดนตัวฉัน และจังหวะที่พี่โยงกดถ่ายแชะ พี่ฟูก็เอามือไปโอบดุก ดุกนี่โวยวายลั่นงานว่ามาจับเขาทำไม และทำท่าจะหาเรื่องพี่ฟู พี่ฟูก็บอกว่าถ้าแตะต้องตัวเขาเขาจะแจ้งจับข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงาน พี่โยงก็เลยพูดขึ้นว่าย้ายก้นดำๆของนายออกไปได้แล้ว ในตอนนั้นพี่ฟูเห็นพิรุธของเมียเฟลิกจึงสะกดรอยตามไป และให้ตำรวจจับตาดูรถของเธอไว้ ตัดมาที่งานเลี้ยง เฟลิกพยายามจะเปิดโปงตัวตนของพี่โยง พี่โยงก็พยายามแท้จนตัวแทบถลอก โชคช่วยจังหวะนั้นเมียเฟลิกโทรมาพอดี เธอบอกว่ามีตำรวจเต็มไปหมด ทำให้เธอวางระเบิดกลุ่มนักศึกษาไม่ได้ เฟลิกจึงบอกให้เธอใช้แผนสอง และเขาก็มาตามเพื่อนอีกสองคนออกไป พี่โยงเห็นพิรุธจึงรีบตามไป เมียเฟลิกขับรถมาถึงบ้านของสาวแว่น เธอกำลังจะเอาระเบิดมาใส่ไว้ในกล่องไปรษณีย์ตามแผนสอง แต่ระเบิดใหญ่เกินกว่าจะใส่ลงไปในตู้ ขณะนั้นสาวแว่นกลับบ้านมาพอดี เธอจึงรีบเดินออกมาก่อน และเอาระเบิดไปวางไว้ใต้ล้อรถของสาวแว่นแทน พี่ฟูก็ตามเข้ามาจับเธอ แต่พี่ฟูก็โดนตำรวจพื้นที่มาจับเขาอีกที พวกนั้นไม่เชื่อว่าเขาเป็นสายสืบ ในตอนนั้นเฟลิกและพวกก็ขับรถมาเทียบ เขาคิดว่าเมียของเขาเอาระเบิดไปวางไว้ตามแผนสองแล้ว พอเห็นสาวแว่นเดินออกมาจากบ้าน เขาจึงกดระเบิด แล้วระเบิดก็ตู้มตรงรถของสาวแว่น ทำให้รถของพวกเขาโดนระเบิดและพลิกคว่ำ พี่โยงที่ขับรถตามมาก็ตะโกนบอกให้ปล่อยตัวพี่ฟูซะ เขาเป็นตำรวจไอ้พวกโง่เอ้ย และเดินไปจับเมียเฟลิก แล้วฉากก็ตัดมาที่บาร์ พวกเขามาฉลองด้วยกัน ตอนที่พี่ฟูกำลังนั่งคุยกับสาวแว่น ก็มีตำรวจที่เคยลวนลามสาวแว่นและเคยดูถูกพี่ฟู เดินเข้ามาหาพวกเขา และพูดดูถูกพูดเหยียดพวกเขาอีก และบอกว่าอยากให้พวกเขาโดนระเบิดตายแทนพวกคนขาว ก็ตะโกนถามพี่ยงและสารวัตรที่อยู่อีกด้านว่าเข้าใจหรือเปล่า ทุกคนก็ตอบว่าเข้าใจ พี่ฟูที่ติดเครื่องดักฟังไว้ที่ตัว และสารวัตรก็สั่งขังตำรวจคนนี้ซะ จากนั้นพวกพี่ยงก็มานั่งร่วมโต๊ะกับพี่ฟู และพวกเขาก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ชนแก้วแดงงานอัดเทป พี่ฟูมาทำงานในตอนเช้า ทุกคนที่หน่วยก็ร่วมดีใจกับเขา จ่าบอกว่าสารวัตรเรียกทีมพวกเราเข้าไปคุยตอนนี้เลย สารวัตรก็บอกว่าไม่รู้จะชมเชยพวกเขายังไงถึงจะพอ แต่เรื่องดีๆก็ถึงเวลาต้องหยุด เพราะงบโดนตัด และบอกให้พี่ฟูทำลายหลักฐานทุกอย่างในการสืบ และต้องไม่มีใครรู้เรื่องการสืบคดีนี้ พวกทีมพี่ฟูก็ไม่พอใจกันสุดๆ และเดินออกจากห้องสารวัตรไป พี่ฟูกำลังเก็บของ เขาฉีกใบสมัครตำรวจของเขาทิ้งและเดินออกไป โดยไม่สนใจโทรศัพท์ที่ดัง พอออกมา เขาก็ยืนคิดอยู่หน้าโรงพัก และเดินกลับเข้ามารับโทรศัพท์ที่ดังอยู่บนโต๊ะของเขา พี่ฟูคุยกับดุ๊ก และบอกความจริงว่ารอนคนที่คุยกับเขามาตลอดนั้น ก็คือนิโกรสกปรก แล้วก็วางสายไป เพื่อนๆในทีมก็ยืนหัวเราะกันใหญ่ ดุ๊กถึงกับช็อกไปเลย ฉากตัดมาที่พี่ฟูกำลังคุยกับสาวแว่น พวกเขาได้ยินเสียงเคาะประตู จึงถือปืนและเดินไปเปิดประตู และตัวพวกเขาก็เลื่อนไปที่หน้าต่าง ทำให้ได้เห็นพิธีเผาไม้กางเขนของพวกกลุ่ม เค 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 ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วฉากหนังก็จบที่เหตุการณ์ประท้วงที่เกิดขึ้นจริงของพวกคนผิวขาวในปี สองพันสิบเจ็ด จบไปแล้วค่ะกับหนังเรื่อง blackkklansman เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงเกี่ยวกับสังคมการเหยียดสีผิว ในตัวหนังเนี่ยก็เล่าถึงความเกลียดชังระหว่างเชื้อชาติที่เกิดขึ้นจริง มีหลายฉากเลยค่ะที่เสียดสีคนอเมริกัน ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาเรื่องเต็มดูได้นะคะ และถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ